บอสแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ ค่ะน้ำหวานอดีตนะคะน้ำหวานเป็นสาวโรงงานนะคะตกงานค่ะตกงาน3
อืม
เดือนแล้วก็มาเจอธุรกิจ Droprich ค่ะก่อนหน้านี้นะคะน้ำหวานนะคะสมัคร
อืม
Droprich มาแล้ว1 ปีแต่ว่าน้ำหวานไม่ได้ทำค่ะบอส เพราะว่าน้ำหวานรู้สึก
เออทำไมวะ
เพราะว่าหนูคิดว่าหนูทำไม่ได้หนูคิดว่างานออนไลน์น่ะมันยากเกินความสามารถที่หนูจะทำได้เพราะว่าหนูเคยทำแต่งานโรงงานมาทั้งชีวิต ค่ะตอนเนี้ย
อ่าฮะ
แล้วมันแล้วแต่ในระหว่างที่หนูทำงานโรงงานมา1 ปีค่ะหนูสมัครแล้วหนูก็ดูบอสบ่อยๆหนูเลิกงาน สองทุ่มครึ่ง สามทุ่ม หนูก็ดูบอสจนเที่ยงคืนตี 1ค่ะแต่ก็ไม่ทำจนเดือนมกราค่ะหนูยอมรับแบบตรงๆเลยนะคะต่อให้ใครจะว่าหนูโง่หรืออะไรหนูก็ไม่สนใจค่ะหนูไม่มีทางไปค่ะหนูไม่มีทางไปค่ะบอสหนูตกงานหนูหางานไม่ได้เลยจริงๆหนูสมัครงานหนูขับมอไซค์ตะเวนหาโรงงานที่ในบริเวณที่หนูอยู่อ่ะไม่มีใครรับหนูเลยค่ะบอสเพราะว่าเป็นโควิดเป็นช่วงโควิดด้วยอะไรด้วยค่ะ
อืม อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
จนหนูก็นอนร้องไห้อยู่บ้านนะคะเพราะว่าโกหกพ่อกับแม่ด้วยค่ะตอนนั้นว่าแบบโกหกพ่อแม่ว่าเรามีงานอ่ะเพราะพ่อกับแม่จะโทรมาถามเราทุกวันอ่ะว่าเลิกงานยังอะไรเงี้ยหนูก็โกหกแก
อืม
แต่เนี้ย
อืม
หนูมาตัดสินใจทำ Droprich เพราะว่าเอาง่ายๆเลยวินาทีสุดท้ายหรือพูดง่ายๆว่าไม่มีจะกินอ่ะ <laughs> ก็เลยทำ
อ่าฮะ
แต่เนี้ยหนูเรียนรู้อะค่ะ
เอาแล้วเอาเงินเอา
3วัน 3 คืนที่หนูเรียนรู้
เงินมาจากไหนอ่ะ
ตอนแรกหนูไม่มีเงินแต่เนี่ยหนูไปเจอพี่คนหนึ่งค่ะที่เป็นที่หนูสมัครมาด้วยหนูเหลือเงินอยู่ประมาณ 1,500หนูไปเจอพี่ออนเนี่ยหนูถามแบบหนูถามซอกแซกพี่ออนแบบจนเขาบอกว่าน้ำหวานไม่มีเงินใช่ไหมขาดเท่าไหร่หนูเลยบอกว่าพี่หนูอยากได้เซต3แถม3แต่หนูมีเงิน
อืม
1,500หนูขอพูดกับพี่ตรงๆได้ไหมหนูไหว้แหละหนูไหว้หนูสัญญาหนูจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้เงินมาคืนพี่
อืม
เขาก็ให้หนูยืมเงินค่ะบอส
อืม
เขาให้หนูยืมเงินวันนี้หนูขอบคุณเขามากๆขอบคุณเขาที่เขาทำให้หนูมีวันนี้ขอบคุณเขาที่เขาให้เงินหนูยืมจนทำให้หนูมี
อืม อืม
ID หนูมี ID หนูได้เรียนรู้ระบบ หนูได้เรียนรู้กับบอสที่กลุ่มลับ พอหนูมี ID แล้ว หนูสามารถทำเงินทำกำไรจาก ID ที่หนูมีเพียงแค่ระยะเวลา14 วัน 50,000 บาทค่ะบอสหนูดีใจมากๆค่ะ
อ่าฮะ
หนูได้เงินคืนเขา
อ่าฮะ
จนวันนี้ค่ะผ่านไปแล้ว3 เดือนค่ะหนูได้มา 300,000 กว่าบาทแล้วค่ะบอส จากการที่หนูเรียนรู้ระบบทำตามบอสเป๊ะๆไม่เคยคิดเอง
ดีใจ อืม
บอสบอกอะไรก็ทำแค่นั้นเลยค่ะบอส น้ำหวานอยากจะแบ่งปันเพื่อนๆตรงนี้ว่าไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้เพราะที่นี่เราไม่เคยคิดเอง
อืม
เราใช้สมองบอสค่ะ หนูก็ไม่คิดเองเพราะถ้าหนูคิดเองหนูก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะบอส ขอบคุณบอสขอบคุณระบบมากๆนะคะ
อืม โอเค ดีใจไหมตอนนี้
โอ้โห ดีใจยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอีกค่ะเพราะว่า
เหรอ
ID นี้จะสามารถอยู่กับหนูไปจนกว่าหนูจะตายหนูไม่รู้ว่าหนูจะรับกำไรกับมันอีกเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้หนูทำมาแค่3
อ่าฮะ อ่าฮะ
เดือน หนูได้มา300,000 กว่าบาทเหมือนหนูทำงานมาแล้ว 3 ปี
อ่าฮะ
เพราะว่าหนูทำงานแค่เงินเดือน12,000
อ่าฮะ อ่าฮะ
ค่ะ หนูพูดอะไรไม่ออกแล้วค่ะบอสมันตื่นเต้นมันดีใจอยากให้ทุกคนที่ดูอยู่ตอนเนี้ยไม่ต้องคิดอะไรเลย
อืม
แค่ทำมีไอดีและทำแค่นั้นเลยค่ะบอส
เหรอแล้วทำไมคนถึงคิดเยอะจังแค่เงิน2,000 กว่าบาท
แต่สำหรับหนูเขาคิดว่าบางคนก็คิดว่าทำไม่ได้บางคนก็คิดว่าไม่มีอยู่จริงแต่ที่นี่คือเรื่องจริง เรื่องจริงเลยค่ะ หนูไม่มีหนูก็ดิ้นรนทุกวิถีทางอะค่ะให้หนูมี แล้วแค่ออกไปทำงาน
อือฮึ
ออกไปยืมพี่ป้าน้าอาอะไรมาให้มันมีไอดีเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
เหมือนที่หนูยืมพี่ออนอะหนูอยากจะบอกว่าหนูไม่ได้สนิทกับพี่ออนเลยค่ะบอสหนูไม่เคยคุยกับเขาแต่หนูขอเปิดกล้องวิดีโอแล้วหนูยกมือไหว้เขาเลยค่ะไม่เชื่อถามเขาได้เลยค่ะ
โอเค อืม
หนูยกมือไหว้เขาพี่มันสำคัญมาก เขาก็สงสารแล้วเขาก็ออกให้ ค่ะ
อือฮึ